สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ลาวเร่งสร้างศูนย์กักกันโรคโรงพยาบาลชั่วคราว รองรับประชาชนแห่กลับประเทศ ทางการสวรรณเขตแล้วก็แขวงจำปาสักตอนใต้ของลาวนะครับกำลังเดินหน้าจัดตั้งศูนย์กักกันโรคแล้วก็โรงพยาบาลชั่วคราวเพิ่มเติม เพื่อรับมือกรณีที่ชาวลาวหลั่งไหลกลับจากต่างประเทศ โดยโรงงานเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในหมู่บ้านโนนสวัสดิ์ของแขวงสวรรณเขตกำลังถูกปรับเปลี่ยนเป็นสถานกักกันควบคุมโรค ซึ่งจุคนได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คนเชียวครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้อ้างอิงจากท่านสิงห์ทองแสงตะวัน รองผู้ว่าราชการและสมาชิกคณะทำงานเฉพาะกิจ เพื่อป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของแขวงสะหวันนะเขต ได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำลังทำความสะอาดแล้วก็ปรับเปลี่ยนโรงงาน โดยนักเดินทางจากไทยจะเข้ามาพำนักในสถานกักกันโรคแห่งนี้เป็นเวลา สิบสี่ วัน ก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ ทั้งนี้ครับลาวมีศูนย์กักกันทั่วประเทศแล้วจำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่ง อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตถึง สิบเอ็ด แห่งเลยนะครับ ขณะเดียวกันทางการท้องถิ่นยังได้จัดตั้งโรงพยาบาลชั่วคราวขนาด หนึ่งพัน เตียง เพื่อรับประกันว่าผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาล และมีการคาดการณ์กันว่าตัวเลขผู้ป่วยจะเพิ่มสูงขึ้นทุกวันครับ ทางด้านแขวงจำปาสักก็ได้จัดตั้งสถานที่กักกันโรคแห่งใหม่ เพื่อรองรับการเดินทางกลับจากกลุ่มใหญ่เลยนะครับ โดยแรงงานอพยพที่เดินทางกลับแขวงจำปาสักถึงร้อยละ สามสิบแปด มีผลตรวจโรคโควิดเป็นบวก จึงมีการจัดเตรียมโรงพยาบาลชั่วคราวขนาด เจ็ดร้อย เตียง เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสครับ นอกจากนั้นครับ แขวงจำปาสักยังเรียกร้องทางการให้จัดตั้งสถานกักกันโรคเพิ่มเติม และร้องขอการจัดสรรเตียงผู้ป่วยเพิ่มในศูนย์สุขภาพหลายแห่ง นอกเหนือจากเตียงที่โรงพยาบาลมีอยู่ในปัจจุบันครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด